ลมหายใจก่อนที่แรกเนี่ยนะแล้วก็พอมันแน่นหน้าอกเครียดศีรษะแล้วพอโปร่งแล้วเนี่ยเวลาเราเดินก็แบบเดียวพอเราจับความรู้สึกเนี่ย เดินไปเดินมาสักครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงมันเริ่มตึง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  พอมันดับปุ๊บคือพอเรากดกำหนดความรู้สึกในการเดินอย่างเดียวพอมันดับปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวกายมันจะเบา เดินเพลินละ ไอ้ตอนที่มันตึงเครียดขึ้นมาถึงหัวเนี่ยไอ้จิตของเราที่เดินไปคิดไป ฟุ้งซ่านไปเรื่อยเนี่ยมันจะถูกไอ้ความเครียดภายในเนี่ยบังคับทำให้จิตเราอยู่ในความเครียดอยู่ในตัวนะ จนกระทั่งพอมันดับไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหจิตมันอยู่ภายในมันเท่าทันเลยกายจะเบา ก็นี้ถ้าเราไปเดินแล้วว่าครูบาอาจารย์บอกให้พุทโธดันไปซ้ายพุทขวาโธสมมุตินะ อย่างนี้มันผิดจากครูบาอาจารย์แนะนำแล้วงี้เราปฏิบัติเมื่อไหร่จะรู้เรื่องกันนะ คือไอ้มันไม่ผิดที่ครูบาอาจารย์อื่นแนะนำแต่เรามาอยู่กับครูนี้ครูนี้แนะนำได้อย่างนี้ เราเรียนรู้ให้มันแท้จริงซะก่อนแล้วเวลาเรากลับไปนี่เราจะเอาเรื่องอะไรของเรามันก็เรื่องของเราแล้วใครอยากจะนั่งก็นั่งอยากจะนอนก็นอนมันไม่ผิดหรอก จะพุทเข้าพุทออกโทก็แล้วแต่แต่อันนี้เรามาเอาไอ้ตรงนี้ให้มันถูกต้องตรงดูซะก่อน นะเพราะหลักการพุทธศาสนาสอนเรื่องอานาปานุสติกรรมฐานเนี่ยไม่ได้บอกว่าให้เข้าพุทออกโทไม่มี นะสายยุบหนอพองหนอนั่นเขาก็ปฏิบัติแบบยุบหนอพองหนอเขา นะมันเป็นวิธีการมาจากพม่าแต่ของพระพุทธเจ้าไม่มีบอกไว้ นะสายธรรมกายเขาก็ให้ดูองค์พระดูดวงแก้วแล้วก็ นะสัมมาอรหังสัมมาอรหังไอ้นั่นมันเป็นวิธีการของครูบาอาจารย์เขา แม้กระทั่งสายยกมือเนี่ยที่ว่ามีในสติปัฏฐานสูตรเนี่ยนี่ก็เป็นวิธีการของครูบาอาจารย์เพื่อจะ ให้สมาธิมันเกิดแต่ว่าสมาธิมันจะเบากว่าพวกยุบหนอพองหนอหน่อยนึงยุบหนอพองหนอเนี่ยพอยกหนอยกหนอเนี่ยมันเหมือนกับปักสติเต็มที่เลยมันไปดับทำให้ไม่เห็นความรู้สึก นั่นสมาธิมันมากไปพุทเข้าพุทออกโทก็เหมือนกันบางที เนี่ยพวกที่อยู่ในเน็ตเนี่ยก็ถามมาว่าทำไมดูแล้วทำไมลมมันไอ้พอดูพุทโธเข้าพุทออกโทแล้วปรากฏว่าจิตมันว่างไป เราก็บอกว่าไอ้ถ้า เราเข้าพุทออกโทเนี่ยสติไปอยู่ที่พุทโธพอไปอยู่ที่พุทโธปั๊บพอภาวนาไปนานๆนานๆนานๆปุ๊บเนี่ย สติมันก็ไปรวมอยู่กับพุทโธจิตก็ไปอยู่ที่นั่นพอไปอยู่ที่นั่นพอมันจะดับจากหยาบไปละเอียดปุ๊บมันจะไปติดความว่าง ความว่างถ้ามีความรู้สึกอยู่ความรู้สึกมันจะเจาะทะลุ มันจะเจาะทะลุไปแล้วจนกระทั่งให้ถึงกายละเอียดภายในจิตละเอียดภายในได้อีก แต่ถ้าเรามีพุทโธด้วยมันก็ติดอยู่แค่นั้น มันได้แค่ความสงบแค่รูปฌานสี่รูปฌานสี่ นะศาสนาอื่นก็ทำได้แต่ศาสนาพุทธเราเนี่ยไม่ต้องการสมาธิระดับนั้น นะเพราะฉะนั้นจิตจะฟุ้งซ่านช่างมันให้เราดูความรู้สึก จิตจะประกอบราคะโทสะโกรธคนโน้นคนนี้จดจิตมันจะหลงไงก็ช่างมันให้เราดูความรู้สึกให้ลมกระทบอย่างเดียววันแรกๆมันหงุดหงิดก็ช่างมัน มันง่วงทนไม่ไหวอย่าเผลอหลับก็ลุกขึ้นมายืนมาเดินบ้างอะไรเงี้ย พอมันดีแล้วเนี่ยนะสมมติว่าเรานั่งพิงแล้วมันง่วง แล้วก็ นะลุกขึ้นมาหน่อยนึงอย่าไปพิงมัน เพราะว่าไอ้เส้นประสาทที่ขึ้นข้างหลังจากจิตเนี่ยมันไปทับ เข้าวิญญาณที่วิ่งตามเส้นประสาทคือกระแสประสาทที่มันวิ่งตามเส้นประสาทเนี่ยมันเดินไม่สะดวกมันก็เลยง่วง อาตมาลองหลายหนละครูบาอาจารย์สอนมาแล้วเราลองดูปรากฏว่าเป็นงั้นจริงๆ แต่ถ้าเรานั่งหลังตรงๆเนี่ยไม่หลับหรอก นะ เพราะนั้นเนี่ย เอาใหม่
ค่ะเอาใหม่
นะ
เอาใหม่
ทิ้งอย่างอื่นไว้ก่อนเอางี้ให้มันรู้แจ้งไปก่อน <laughs> พอรู้แล้วเดี๋ยวจะได้มาสอบคุยรู้เรื่องโอ้โหเสียเวลาอาตมาอุตส่าห์ให้เวลา3 วัน นะดีนะวันนี้มาถาม อ้าวนะไปเริ่มใหม่